ออกดาวเพียง 39,000 บาท สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับผมในรุ่น Highlander 4 ประตู 1.9 Z Auto ราคารุ่นนี้จะอยู่ที่ 937 นะครับผม พร้อมส่งมอบให้ลูกค้าครับวันนี้ครับผม ออกอย่างด่วนครับผม ส่วนด่วนกันไปเลย โดยลูกค้าทำดาว 10% ครับผม ดาว 10% กันไปเลยครับผมตัวนี้ออโต้ตัว Z นะครับผม ราคาอยู่ที่ 937 ออกดาวเพียง 39,000 บาท ได้ครบเลยครับผมนี่ครับผมเกียร์ออโต้ด้วย มีจอ มีกล้องหลัง cruise control อะไรเรียบร้อยนะครับผมบนหนังจากโรงงานนะครับผม นี่ครับดูลูกเล่นครับผมมีแผงประตูอะไรครับ ด้านหลังก็มีแอร์แบบที่2นะครับผม คนนั่งหลังก็สบายครับผมนี่ บนหนังจากโรงงาน พร้อมผมมาลูกค้าครับ วันนี้ฝนตกครับผมวันนี้ฝนตกครับผม ลูกค้ามารับรถนะครับผม Lander 4 ประตู 1.9 ออโต้แซบนะครับผม ราคาอย่างที่บอกครับผม 937 ครับผม 937,000 ครับผมตัวนี้ ออกรถเพียง 39,000 บาท ถ้าท่านใดสนใจก็เหมือนที่บอกครับผม ติดต่อกันมาได้เลยครับผมที่ 084-259-5016 เซลล์บังหยานอีซูจัดให้ครับผมที่สาขาสำนักงานใหญ่หาดใหญ่สามมอเตอร์นะครับผม แล้วติดตามคลิปต่อไปกันนะครับผม วันนี้ก็ ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ